สวัสดีครับลูกค้าดูสินค้าตัวไหนดีครับ
พี่มีงบหมื่นหนึ่งอ่ะอยากได้การ์ดจอสักตัวหนึ่งมีตัวไหนแนะนำบ้างไหม
ที่ร้านจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวจบในงบ หมื่น บาท ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ฟีเจอร์หลักๆเนี่ยก็จะมีเป็น ดี แอล เอส Gen สาม แล้วก็มีตัว Frame Gen กับ Ray Tracing นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เล่นเกมเนี่ยตัวนี้แนะนำเลย
โอเคงั้นผมเอาตัวนี้แหละ อะไรวะสงสัยตังค์ไม่พอหรือเปล่าวะเนี่ย อืม กูว่าแล้ว นะ ใช้บัตรก็ได้วะ
คุณที่ใช้บริการ
เรียบร้อยครับกลับไปเล่น Warzone ชิวๆดีกว่าเว้ย